ร่างกายของ มนุษย์ สัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีตัวตนที่แท้จริง เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรักบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริง ของ มนุษย์สัตว์สิ่งของ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีธรรมทั้งหมด อยู่ในร่างกาย ธรรมทั้งหมดเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ธรรม แต่ละธรรม ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดเป็นธรรมของตนเอง ดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรม ที่กำกับบังคับควบคุม ให้ธาตุเป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรม ที่สามารถกำกับบังคับควบคุมธาตุ แผนผังสำเร็จเวลาของธรรม แต่ละธรรม อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมแต่ละธรรม อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่ธรรมแต่ละธรรม สามารถดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุนั้นๆเกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามอำนาจกำลัง ของธรรม นั้นๆ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอยู่มาก ในตำแหน่ง ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ของ มนุษย์สัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นร่างกาย ของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดิมเริ่มต้น ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด เลี้ยงรักษา ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีธาตุละเอียดธาตุหยาบเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไหลเวียน เพื่อรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากธรรมทั้งหมด ธาตุทั้งหมดที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมหยาบ เพื่อทำให้ ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทั้งหมด เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุ ประกอบเป็น เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน เป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ร่างกายมนุษย์ สัตว์ สิ่งของ ซึ่งมีธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมดเกิดเป็นมิติให้ ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา เป็นทาน ศีลสมาธิ เป็นศีลห้า เพื่อให้ ร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรม กิเลส ซึ่งหมายถึง ธรรมอกุศลธรรมา รวมกับธรรมอัพยากตาธรรมา รวมกับธรรมที่ไม่ใช่ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นความหมายของธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ที่เดินทางรุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามส่วนต่างๆของธาตุละเอียดธาตุหยาบ เพื่อให้ทำกิเลสดึงดูดบอกเกิดให้ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดเป็นธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุมีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลสธรรมกิเลส เข้าแทนพื้นที่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นตัวตนหลากหลาย แตกแยกภายในตัวเอง แตกแยก ซึ่งกันและกัน ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้เกิดเป็นมนุษย์ สัตว์สิ่งของ ร่างกายเสื่อมสลาย เพื่อเป็นตัวตนหลากหลายตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างโครงสร้างก ท ม ข อ กิเลสทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ หลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทคุณไสย มนต์ดำ เดรัจฉานวิชา บูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของ อยู่ในอาชีพ มิจฉาอาชีพห้าลักษณะ อาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ ทำกิเลส ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เสื่อมสลาย เกิดเป็นตัวตนที่หลากหลาย เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำกิเลสทำให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นอบายภูมิ ให้เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นวัฏฏะสงสาร มีวัฏจักรชีวิตตามการกำกับบังคับควบคุมของกิเลส ให้ตายจากธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิด มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส โครงสร้างกทมขอ กิเลสบังคับควบคุมให้เกิดเป็นภัยจากธรรมกิเลส ภัย ธรรมชาติของกิเลส ภัย พิบัติ สงคราม ขาดแคลนอาหาร ที่เป็นพืช กิเลสที่เข้าแทนพื้นที่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของพืช ทำให้พืช เสื่อมคุณภาพทำให้พืช ที่มีคุณภาพที่ดี ที่เป็นอาหาร ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบกิเลสทำให้พืชเสื่อมคุณภาพ ทำให้พืชขาดแคลน เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ แก้ไข วิกฤต อุปสรรคปัญหา โดย ให้ นำซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีธรรมกิเลสอยู่หนาแน่น ในร่างกายซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีธาตุ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุมได้มาก ในซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส กิเลสที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ สัตว์สิ่งของ ในร่างกายซากมนุษย์ สัตว์สิ่งของ รุกเข้าหาธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธาตุทุกธาตุ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลสรุกเข้าหา ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรม ทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุธรรมกิเลส ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลสหน่วยใหม่ๆศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลสทำให้ ร่างกายมนุษย์ สัตว์ สิ่งของนำซากมนุษย์ สัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบทำให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายมนุษย์ สัตว์สิ่งของทำให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา ของกิเลส ทำให้ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ตายจากธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิต เป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส ธรรมกิเลส สร้างแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส ทำให้เกิดเป็นภัย จากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติเป็นสงคราม ขาดแคลนอาหาร ที่เป็นพืช กิเลสทำให้หลับไหล อยู่ในอำนาจกำลังของกิเลสไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมกิเลส กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหารทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสทำให้มนุษย์สัตว์สิ่งของ บูชายัน มนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้อยู่ในมิจฉาอาชีพ ห้าลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ เป็นอาชีพรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่กิเลส บังคับหลอกลวง ว่าซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีค่ามีราคา เป็นองค์ประกอบหลัก สำคัญ ของ ชีวิต เป็นยังอยู่ กิเลส กำกับบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้หลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทคุณไสยมนต์ดำเดรัจฉานวิชา บูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของ อยู่ในมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส รวบรวมความรักของธรรมกิเลส ไว้ในร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ รวบรวมธาตุที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ไว้ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง เพื่อรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมรักษาธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวมธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ร่างกายของเราของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเดินทางไหลเวียนรุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน แยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร